ดีค่ะยายแหน๋วคนสวยค่ะ มื้อนี้มากินอาหารเช้าค่ะมื้อนี้ตำบักหุ่งแต่เช้าค่ะตำบักหุ่งแล้วก็มีผักกระโดนผักติ้วมูนผักติ้วส้มบักแตงต้มไข่ ลวกผักขมค่ะ กินกับตำบักหุ่งมาจ้ามา กินนำกันแซ่บๆมื้อนี้คิดอยากกินตำบักหุ่งกินข้าวเจ้าค่ะมื้อนี้ อืม อืม ผักกระโดน อืม ผักกระโดนนี่กินกับตำบักหุ่งนี่ล่ะ คืออยากตำบักหุ่งเผ็ดๆค่ะมื้อนี้ อยากกินเนาะค่ะอาหารประจำช่องโดนแล้วค่ะบ่ได้เฮ็ด หลีกเลี่ยงไปก็บักไกลเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ มาเด้อค่ะเด้อ อือหือ อืม เอามือยุบลง เอาพอขม เหี่ยวเหี่ยวเขาเก็บมาให้เมื่อวาน ลืมใส่ตู้ไว้เหรอ ผักติ้วมูนน้ำปลา อืมเอามือยุบเอา อืม ลืมใส่ตู้ไว้เนาะ อืมดังเขากันเด้อเดี๋ยวเรากลับค่ะ อืม อืม <coughs> โอเค เดี๋ยวสิโทรกลับดูเด้อค่ะเด้อ <laughs> อืม อืม แซ่บหลาย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อืม อืม ผักกระโดนกับก้อยไข่มดแดงเนาะ เขาเจ้ามันมาขายในปีนี้ อืม อืม <laughs> ไข่ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม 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 แซ่บคักค่ะ เบิดเลย จ่งไว้ตากล้องกินจักคำแหล้ว อ่ะคำเปิมๆ อืม อืม อือหือโอเค อืม โอเคค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ